อืม วันนี้จะให้ดูแมคโครนะครับ คูโบต้านะครับตัวเล็กนะครับ วันนี้ก็ ขุดดินนะครับไปถมที่ที่เป็นบ่อ นะครับเป็นงานของ คุณพดุงชัยนะครับ ใสสมบัตินะครับหรือสอนนทใจนะครับ คูโบต้า เค เอ็กซ์ นะครับเก้าหนึ่งสามนะครับรุ่นเล็กนะครับ ตัวนี้นะครับก็ใช้ดีนะครับตัวนี้ นะครับก็ เอาดินนะครับเอาดินที่กองไว้เนี่ยจากการ ถมหรือถอนนะครับเศษอิฐเศษปูนนะครับเราก็มาเก็บไว้ แล้วก็มีถมที่ตรงไหนถมดินตรงไหนนะครับเราก็ ขุด เอาไปถมบ่อนะครับถมดินนะครับ ท่านใดสนใจนะครับแมคโครนะครับ หกล้อนะครับมีหลายคันนะครับเนี่ยนะครับ ฝั่งนู้นอีกคันหนึ่งนะครับ ถ้าสนใจก็เรียกใช้บริการได้เลยนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ รับ รื้อถอนนะครับทุบตึกนะครับขนเศษอิฐเศษปูนนะครับ บริการราคาย่อมเยานะครับ เที่ยวละประมาณเจ็ดร้อย แปดร้อยนะครับ ในการขนเศษอิฐเศษปูน นะครับมีแมคโครนะครับบริการนะครับ รื้อถอน นะครับทุบตึกนะครับถมบ่อนะครับวันนี้เราก็เอาหน้าดินมาวางไว้ นะครับแล้วก็ เอาไปถมบ่อนะครับ นะครับ ในการทำงานของแมคโครเล็กนะครับ นี่นะครับ อีกสองคันนะครับออกงานข้างนอกนะครับตอนนี้เราใช้อยู่สามคัน นะครับในการขนย้ายเศษอิฐเศษปูนนะครับ ไปถมบ่อ เราใช้แมคโคร เค เอ็กซ์ เก้าหนึ่งสาม นะครับในการขุด นะครับ อันนี้ก็เศษอิฐเศษปูนนะครับ ที่เรา ทุบหรือถอนตึกนะครับเราก็เอามาวางไว้ นะครับ มีถมที่ ตรงไหนนะครับเราก็เอา เศษอิฐเศษปูนเนี่ยครับที่ดินด้วยนะครับ ที่ดินนะครับ นี่คือดิน นะครับ ท่านใดสนใจดินนะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า สอง หก สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า นะครับเบอร์โทรที่ตรงประตูรถนะครับ อ่านี่คือ ทีมงานของประดุงชัยนะครับสายสมบัตินะครับ หรือทีมงานหนึ่งนะครับสอนนทใจสอนนทชัยนะฮะ ลูกชายนะครับ สนใจแมคโครนะครับเรียกใช้บริการได้นะครับ คันโน้นนะครับเต็มแล้วนะครับคันโน้นนะครับ เต็มแล้วกำลังจะเอาไปถม นะครับ <laughs> อันนี้มือใหม่นะฮะมือใหม่ โอ้โหโดนหมา นะครับ อันนี้มือใหม่หัดขับนะฮะ กำลังเรียนรู้นะฮะ ก็ เด็กที่มาที่นี่นะครับเก่งมาทุกคนนะครับ ให้ฝึกทุกอย่างนะครับเริ่มจากการฝึกขับรถหกล้อดั้มนะครับ พร้อมกับพาทำใบอนุญาตใบขับขี่นะครับประเภทสองหรือทสองนะครับแล้วก็ฝึกขับแมคโครนะครับออกจากที่นี่ไปนะครับประกอบอาชีพได้เลยนะครับ การขับแมคโครเนี่ย ขี้หมูขี้หมานะครับราคานะครับไม่ต่ำกว่าวันละ เจ็ดถึงแปดร้อย นะครับ ใครที่มีฝีมือขับด้านแมคโคร นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าใช้แมคโครเป็นนะครับหากินนะครับได้ง่ายมากเลยนะครับ ในเรื่องของการไปประกอบอาชีพนะครับ ตลาดก็ต้องการเยอะนะครับคนขับแมคโครเป็นเนี่ยหาน้อยนะครับ น้อยมากนะครับคนที่จะขับแมคโครได้นะครับ เพราะฉะนั้นอยู่ที่นี่เราก็ให้เรียนรู้นะครับ ฝึกขับแมคโครนะครับฝึกขับรถหกล้อ นะครับ